สำนักงานเกษตรอำเภอเหนือคลอง ขอนำเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม 2565 ประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอครั้งที่ 12 ประจำปี 2565 ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2565 ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนาถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าภัทรกิติยาภา สัมมนาเชิงปฏิบัติการส่งเสริมการเกษตรในครัวเรือนสูงวัย สัมมนาการขับเคลื่อนมาตรฐานสินค้าเกษตรตลอดห่วงโซ่คุณค่า เพื่อพัฒนาสู่เกษตรมูลค่าสูง อบรมการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและกำจัดศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสาน อบรมหลักสูตรการพัฒนาศักยภาพกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสู่การเป็นผู้ประกอบการเบื้องต้น จัดเวทีการอบรมการยกระดับศักยภาพวิสาหกิจชุมชนครั้งที่ 1 อบรมการพัฒนาเกษตรกรเข้าสู่มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ร่วมกิจกรรมโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ จัดเวทีวิเคราะห์จัดทำแผนรายแปลง และจัดทำแผนธุรกิจ ปรับปรุงข้อมูลและติดตามผล และการถ่ายทอดความรู้ให้กับกลุ่มแปลงใหญ่ในพื้นที่อำเภอเหนือคลอง ทั้งหมด 7 แปลง ประชุมคณะกรรมการเครือข่ายสปก.และแปลงใหญ่ครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้นำครั้งที่ 1 ลงพื้นที่ติดตามเยี่ยมเยียนแปลงเกษตรผสมผสานในตำบลโคกยาง ลงพื้นที่ติดตามเยี่ยมเยียนและแจ้งเตือนการต่อทะเบียนกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ในพื้นที่ตำบลคลองขนาน ตำบลห้วยยูง ตำบลปกาไส ติดตามเยี่ยมเยียนการเตรียมความพร้อมด้านเอกสารในการขอตรวจรับมาตรฐาน ISPO ของกลุ่มแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันตำบลคลองขนาน ลงพื้นที่ติดตามเยี่ยมเยียนและให้คำแนะนำเกี่ยวกับการระบาดของโรคและแมลงศัตรูพืช ในปาล์มน้ำมันและมะพร้าว อบรมให้ความรู้และเตรียมความพร้อมในการประกวดกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านเกาะไทร ประกวดเกษตรกรดีเด่น สาขาอาชีพไร่นาสวนผสม และสาขาอาชีพทำสวนระดับจังหวัด ประจำปี 2566 ประกวดสถาบันเกษตรกรดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี 2566 ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านไร่ใหญ่ และกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านเกาะไทร